สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่าน ที่มักในการเลี้ยงการต่อนกเขาใหญ่ครับ วันนี้ก็มีโอกาสออกหมายครับ หลังจากฝนตกครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ จอดรถอยู่หันครับอาจารย์เอ้ยนกเสียงใหญ่ๆขันมันม่วนครับ ขันอยู่ต้น ต้นนี้แหละครับนี่ เรียกก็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  มากับ สิงห์นครครับ เดี๋ยวจะลงนี่ครับ สุกรถครับเฮ้ยโอ้ยเมื่อยแท้ หายใจสิปูสิยาเลยครับมันเมื่อย เบิ่งบรรยากาศครับก่อนจะลงนก เดี๋ยวนี้หนีไปเลยครับ ตื่นผม ตะเวนกับสูงเติบไปเลยครับเด้อ มีแสงแดดนะครับเมื่อวานนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับบินไปแล้วครับตัวหนึ่งผม บอลายใหญ่ความเดี๋ยวผมจะรีอยู่กลางนะครับ ลงนกแล้วไปดีกันเลยครับผม โอเคครับผม ลงนกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ลองลุ้นบ้างครับจะมาครับ เป็นไข้ใช่ครับไข้เป็นไข้วัดเลย บักเสียคนกำลังขันด้วย ลุ้นครับ หมายนี้มีคู่อ้างไปเลยครับสี่ห้าคำเลยครับแต่มันจะไปทางไหนครับ เดี๋ยวลุ้นมาครับมันนี้บริยินเสียงผมเคยมา ขี่รถผ่านมาใส่ตัวใดครับ ครับผมสิมีตัวมาสู้อยู่ กำลังเรียกอยู่ครับนกป่าครับ คู่อยู่ครับทางพี่ครับเสียงน้อยใกล้ที่มาครับผม นะมีคัดมีนุ่นครับ มีคารมครับตัวเสียงน้อยทางพี่ทางขวามือ ขวามือซ้ายกองครับ เรียกคำคู่คำ ผมมานำตัวเสียงกลางๆไปใหญ่นะครับทางซ้ายมือทางขวามือ ขวามือกองครับ สิลงไม้ผมครับเดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันครับ แดดกำลังออกครับ หมายครับหมายตีนป้าได้เลยครับเนี่ย ป้าฮุกครับ ระวังหลายอย่างครับแถว ผมก็อยู่กับล่างเถียงเลย สิมาให้ผมบ่ มันสิกลับมาต้นเก่าอยู่บ่ครับเดี๋ยวลุ้นเบิ่งครับ นกป่าตัวนี้คารมดีครับ สิมาหานกอยู่ครับลุ้นครับ ลุ้นเบิ่งครับคันใดตัวนี้โอ้สุดยอดเลยครับคารมขัดลุ้นขัด เรียกคำคู่คำเลยเหรอครับตัวนี้ ถ้าลุ้นครับจะมาบ่ มันอยู่โซนนะพี่ครับนกป่าตัว อยู่ทางพี่ครับ จักมันสิมาให้อยู่บ่ครับ สิงห์นครอยู่พี่ครับ เดี๋ยวลุ้นนะครับ มากกเก่าครับ สิลงเท่านั้นแหละครับลุ้นครับ คูแล้วครับคูแล้วครับเสียงม่วนขนาดเลยอาจารย์ สองตัวนี่เสียงม่วนทั้งสองครับ สิได้ตัวใดลงอยู่บ่ครับ ผมก็นั่งอยู่ข้างล่างเถียงเลยครับไกลๆนกครับ ก็เลยบ่เห็นนกป่าครับ ได้ยินแต่เสียงมันครับ สิลงหรือบ่ลงก็ลุ้นไปครับ สิโผนแล้ว ยังหมดกัดไป โผนแล้ว ลุ้นเบิ่งครับสิลง ยังใจแข็งครับนกป่าใจแข็งครับยังไม่ยอมลงครับ ใจแข็งขนาดครับนกป่าโอ้เดียว ยอมลงเลยครับสิบกว่านาทีแล้วครับ เหนียวขนาดเลยครับไม่ยอมลงเลยครับ โหเนาะ ลงมา ลงแล้วครับลงแล้ว มาแล้วครับ นี่ครับเสียงใหญ่ครับ ตัวหมายเลยครับที่เข้า เอา โอ้ย หน้าไม้หักครับ ไม่ เดียวใดตื่นหน้าไม้หักครับ ไปอลาดครับไปกู โอ้ย มันคืออันดวงบดีแท้อาจารย์เลยสิเข้าไว้บ่บัด แม่เสียดายขนาดครับ เจ้าที่บ่ให้บ่ ลุ้นมันครับมันสิเข้ามาบ่ครับเฮ้ยหน้าไม้ดอกถือน้ำเปียก นกความลงมาเลยครับเสียดายครับ ดวงพอดีครับ ว่าสิได้โตเสียงมันม่วนแม่บ่ได้อาจารย์เลย ดวงบ่มีครับ ลุ้นมาไหมครับสิลงอีกบ่ สิลงอีกแล้วบ่เพื่อนอะไร เพื่อสิลงให้ลงมาแล้วก็ยังมีอุปสรรคอยู่อาจารย์ลงแล้วครับผม ตัวเก่าครับ ลุ้นครับผม สิเข้าบ่ครับมัน สิเข้าไปตีนกอยู่บ่ครับลุ้นครับ ย่างเข้าไปแล้ว เห็นบ่วงครับ ต้องตื่นบ่วง ถึกแล้วครับผม ตัวหมายเลยครับ เดี๋ยวซูมกล้องให้เบิ่งครับ เดี๋ยวไปเก็บตัวกันเลยครับผม ได้เลยครับ ลงมาที่เล็กง่าไม้ฮักอาจารย์เออโอ้ย ให้ไปแล้วโอ้คนละตัวครับนึกว่าไปแล้ว แหม หมานครับผม บักสิงห์นครจะเฮ็ดได้คือเก่าครับติดบวงผู้เจ้าอีกต่างหากครับโอ้ยเดี๋ยวปลดนกก่อนนะครับเด้อ จักสิปลดนกผู้เจ้าหรือสิปลดนก อันนั้นบาทนี่โอ้ยนกกระติดบวง นกกระติดบวงผู้เจ้าอีกครับ เดี๋ยวปลดนกก่อน อันนี้ <laughs> บวงมันหมาน บ่ได้ติดแต่นกป่าเนี่ยอาจารย์ติดเพราะนกผู้เจ้า <laughs> ฮุบสองนิ้วเลยครับโอ้ เฮ้ย นี่ครับผม เก็บนกครับ ติดใส่ เสียงใหญ่นะครับเสียงกลางขึ้นไปใหญ่นะครับ ฟุ้งๆเลย เสียงม่วนๆโอ้ยเกือบสุบได้ครับ โอเคครับผมโอ้เสือกนกผมคือยาวแถวบ้านอ่ะโอเคครับ ให้ผม เพชรนครได้ใจนะครับผม เดดจนออกครับเกือบสิบได้โตครับลงมาที่เล็ก ลงมาแถวๆนี้ครับ หญ้าคู่เข้ามาง่าไม้ต้นนี่ครับ โอ้ยหักกว่านี้ โต้นกกระพึ่งดวงแม่อาจารย์นี่นี่ต้นโพนี่ครับต้นโพเนี่ยง่าหัก เพิ่มมวนกกระตื้นบินออกไปทุกคำพุ่นครับนี่ บินออกไปทางหลังพู กลับขึ้นไปไหมครับขึ้นไปต้นเก้านี่ครับนี่กกโพนี่เลยนี่ โบเฮงบันไดกันลงมากะอย่างที่เห็นนะครับโอ้ย นกกระติทอดบวงพระเจ้าอาจารย์เด้ โอเคครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับวันนี้ เสียงกลางขึ้นไปง่ายครับผมตัวนี้สุดยอดครับ คารมก็ดีอยู่ครับ เรียกที่ๆเลยครับนกตัวนี้ ผมได้ยินโหหึงเลยครับนกตัวนี้เสียงมัน เดี๋ยวมาเบิ่งนกเฉลยกันเลยครับผม หวนเดชครับผมเสพตาเลยมัน เดี๋ยวมาให้ตัวตนมาเบิ่งตัวตนนกเฉลยครับนกป่า นกตัวนี้ครับเป็นตัวอะไร เป็นนกตัวน้อยแต่ตัวใหญ่ครับ ตัวก็ใหญ่ถือว่าใหญ่ครับ โอ้ยเสียบตาครับ นี่ครับตัวใหญ่นะครับแข้งได้น้อยได้ครับนกตัวนี้ติดสองเต็มสองข้อเลยครับนี่ สองบ้วงสองข้อเต็มสองแข้งนะครับ แข้งน้อยๆตีนน้อยๆครับเสียงมันใหญ่ครับนก ตีนยังยองน้อยๆตัวผู้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเด้อ ดากจะเป็นสีเหลืองๆแต่ท้ายขนบ่ขึ้นได้ ดากเหลืองครับนกตัวนี้ แข้งเตกอยู่แบบเตก เตกปอกเดียวครับ เดี๋ยวนับเบื้องหางตามระเบียบครับผม เดี๋ยวนับเบื้องหางครับมีจากเส้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด นับไหมครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเส้นครับตัวนี้ เออมันไม่เห็นอยู่บ่นับไหมขี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ดเซนครับตัวนี้โอ้ขนหางสิบเอ็ดเซนครับเบิ่งคามหนาๆเลยครับตัวนี้ จอดหดดากกูครับคาม เป็นตัวแข้งน้อยๆนะครับเด้อนกตัวนี้ ผมได้นกมาก็มีตัวนี้ละแข้งปานนกแม่ครับแข้งน้อยๆแข้งน้อยๆสั้นๆนะครับ น่าจะมีอายุแล้วครับเบิ่งนกครับเบิ่งแข้งเกล็ดแข้งเกล็ดขา เออห่างสิบเอ็ดเซนนะครับเด้อตัวนี้หรือมันล่นบอกขึ้นเอาได้ ขี่เบิ่งดู เต็มสองแข้งเลยครับเอ้าหลุดซ้ำบวง เหลือแข้งเดียวครับ เบิ่งสนับปงสนับปีก สนับปีกอะ คักอยู่ครับ เม็ดมะขามครับลายสนับปีก เป็นนก ขันด้วยต้นไม้เป็นนกคุกเดี่ยวด้วยครับเด้อ นกตัวนี้ ดีนเฮงครับ ปากน้อยๆครับตาแดงนะครับเด้อนก เบิ่งลายเม็ดคอครับ ลายเม็ดคองามๆเลยแหละครับนกตัวนี้ ของดงของดีครับบ่มีครับ คู่ออกคู่อ้างบอกครับบ่แม่นครับ เป็นนก ไม่เคยถึกพเนียดมาบ่จานถ่ายขนดูนี่พเนียดตีรุดกับบ่จ้าครับ มันก็เลยหางสิบเอ็ดเซนครับ นกเป็นนั่นคือหางกระจุกอยู่แบบนี้ครับ เบิ่งครับ เสียบตาดิ เป็นถ่ายขนไหมครับนี่ หางกระจุกอยู่มองเดียวสงสัยสิถือพเนียดเขากับบ่จักครับ ขนรุดเลยครับโอเคครับผม มันนี้ก็หมานมาเต็มหนึ่งครับบัก สิงห์นครกับเฮ็ดได้คือเก่าครับ ปิดเกมไปอีกตัวหนึ่งครับสำหรับนกตัวดีๆตัวนี้ครับ ได้มาเลี้ยงมาเกลือครับคือเก่าครับตัวนี้ เป็นเสียงม่วนๆเสียงโทนกลางขึ้นไปใหญ่ นกกุกเดี่ยวด้วยครับเด้อตัวนี้ ลงสองเถื่อยังไดครับ สุดยอดครับผม บักสิงห์นครกับเหตุใดคือเก่าครับเอาผู้ใดออกโตนกโตหนูก็ ขอให้โซกให้หมานเด้ออาจารย์เด้อ สำหรับผมวันนี้ตากระตอกะหมานนะครับ สิได้นำลาพาจากพี่จากน้องจากอาจารย์ทุกผู้ทุกท่านไว้ณที่นี้ครับ ตะเวนก็อยากสูงเนี่ยครับเดี๋ยวจะขี่รถเลาะไปเรื่อยๆครับเผื่อมีมองโตกับสิโตครับ บุยมองโตกับสิกลับบ้านครับ เป็นหวัดเป็นไอครับโอ้ยหวัดลงคอครับเจ็บคอ ผมจากต่อกับว่าสิงห์นครกับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันในปีหน้าครับ ปีนี้หมานมาหนึ่งเต็มครับเก็บได้ครับเสลยตัวหมายครับจอดรถฟังตั้งนานครับกว่าจะลงมาใส่ครับ ไปติดตามหมายต่อไปครับผม